คุณผู้ชมคะการเลือกตั้งมาเลเซียที่จะเกิดขึ้นคาดว่าในเดือนเมษายนนี้ พื้นที่หนึ่งที่ถูกจับตามองว่าจะมีการแข่งขันกันอย่างเข้มข้นก็คือพื้นที่รัฐซาราวักที่เกาะบอร์เนียว ทางตะวันออกของประเทศมาเลเซียนะคะ พื้นที่นี้พรรคอัมโนของรัฐบาลครองเสียงข้างมากมาตลอด 50 ปี แต่ว่าครั้งนี้ประมาทไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามีเสียงสนับสนุนอย่างมากต่อพรรคร่วมรัฐบาล กับการนำของอันวาอิบราฮิมนะคะ โดยเฉพาะฐานเสียงของคนมาเลเซีย เชื้อสายจีนค่ะ ครั้งนี้นายกรัฐมนตรีนาจิบราซักถึงกับออกปากนะคะว่า คงจะเป็นการต่อสู้ที่เข้มข้นและพรรครัฐบาลก็อาจจะเพลี่ยงพล้ำได้นะคะ ถ้าประมาท ติดตามรายงานจากคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ค่ะ
ท่าทีทางการเมืองที่เปลี่ยนไปของคนจีนมาเลส่วนใหญ่ในรัฐซาราวัก ที่มีกว่า 580,000 คน จากประชากรร่วม 2,500,000 ซึ่งหันไปสนับสนุนพรรคร่วมฝ่ายค้านปากาตันลักยัด เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ฝ่ายค้านมั่นใจ จะได้รับเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 8 คน หลังการเลือกตั้งปี 2008 พรรคร่วมรัฐบาลนำโดยพรรคอัมโนได้สสทั้งหมด 140 คน เป็นสสจากรัฐซาราวัก 30 คน จาก 4 พรรคการเมืองท้องถิ่นที่นำโดยพรรค PBB ซึ่งได้สสทั้งหมด 14 คน ขณะที่ฝ่ายค้านได้สสจากรัฐนี้เพียงคนเดียว ผู้นำชุมชนจีนคนหนึ่งกล่าวด้วยความมั่นใจ คนจีนส่วนใหญ่ในรัฐซาราวัก หันไปสนับสนุนฝ่ายค้านเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
I would say a great majority of the Chinese population will actually have more support for change.
รองประธานพรรค PBB เห็นว่า โอกาสที่พรรคร่วมฝ่ายค้านจะเข้าบริหารประเทศหลังการเลือกตั้ง ขึ้นกับผลการเลือกตั้งในซาราวัก และยอมรับว่าการที่คนจีนหันไปสนับสนุนฝ่ายค้าน ส่งผลกระทบต่อพรรคร่วมรัฐบาล มั่นใจพรรคจะสามารถรักษาสสของพรรคได้ทั้งหมด 14 คน
Are you blaming them? If you PBB itself as a party is very united. And very united, and when you go to the ground, people look up as PBB as the backbone of Barisan Nasional in Sarawak, and PBB has serviced and done a good job in their own areas. Therefore, we are 100% confident, 100% confident we can win all the 14 seats, which is held by PBB. To the polling station, you know, polling station.
ดาโต้ดาอุดยอมรับ นายกรัฐมนตรีมาเลเซียและประธานพรรคอัมโน มีความกังวล หากไม่มีเอกภาพในการทำงานการเมืองร่วมกัน จากพรรคร่วมรัฐบาล 4 พรรคในซาราวัก เชื่อจะส่งผลกระทบต่อคะแนนนิยมของพรรค
We want all the four parties must be united. This is very important. If there are internal bickering inside the party itself, that can weaken the Barisan Nasional. And these are the thing the Prime Minister is advising us, all the component parties. Of course, PBB is very united, but other component parties also must look as a team to ensure that we can retain Putrajaya.
SUPP เป็นหนึ่งใน4พรรคร่วมรัฐบาลของรัฐซาราวัก และเคยเป็นฐานเสียงสำคัญของคนจีนมาเล แต่สถานการณ์ได้พลิกเปลี่ยนหลังปี 2008 ที่คนจีนส่วนใหญ่หันไปสนับสนุนฝ่ายค้านผ่านพรรค DAP ที่มีนายลิมกวนเองมุขมนตรีรัฐปีนัง ทำหน้าที่เลขาธิการพรรค และเป็นกำลังสำคัญร่วมกับนายอันวาอิบราฮิม ผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในมาเลเซีย เสริมสุขสิทธิประดิษฐ์ รายงานจากเมืองคูชิงรัฐซาราวักประเทศมาเลเซีย